สวัสดีครับทุกคน Thai Marine นะครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจัดส่งเครื่อง สิบห้า แรงม้า สอง จังหวะนะครับ ให้พี่ชายจากเชียงรายนะครับผมลูกค้าผมของแท้ทุกคนนะครับ นี่ก็นายตำรวจนะครับอีกท่านหนึ่งแล้วนะครับผมโอนเงินนะครับค่าของค่าขนส่งมาตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะครับเมื่อวานวันอาทิตย์จัดส่งไม่ได้ วันนี้วันจันทร์นะครับ รีบเช็คเครื่องอ่ารีบจัดส่งให้พี่ชายเลยนะครับ รอรับได้เลยนะครับผมอ่าเครื่องของเรานะครับให้พี่สบายใจได้เลยนะครับ ตอนนี้อาการเสียเปราะนะครับผมไม่มีเลยเครื่องของเราการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ และประกันของเราจะมี สอง ชั้นนะครับพี่อ่าขั้นที่หนึ่งนะครับ พี่แกะกล่องนะครับผมตั้งกล้องแบบนี้นะครับ ถ่ายวิดีโอเลยชิ้นไหนแตกหักเสียหาย ผมเปลี่ยนชิ้นนั้นให้พี่เลย หรือมันเสียหนักๆก็เปลี่ยนเครื่องให้พี่ไปเลยนะครับผมคุยกันง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับอ่าประกันชั้นที่สองนะครับตอนนี้เครื่องของเรารับประกันหนึ่งปีนะครับพี่รับประกันหนึ่งปีนี้นะครับผมอ่าเสียหายตรงไหนนะครับผมอ่าเบื้องต้นเราโทรคุยกันแล้วนะครับไลน์คุยกันแล้วซ่อมไม่ได้ช่างแถวบ้านดูไม่ได้ใช่ไหมครับส่งกลับมาเลยครับส่งกลับมาให้ผมดูแล ผมจะเช็คเครื่องนะครับผมมีการถ่ายวิดีโอคุยไลน์กันอ่ามีสรุปค่าใช้จ่ายก่อนซ่อมก่อนอะไรหมดนะครับผมทำเป็นขั้นตอนไม่ต้องห่วงนะถ้าพี่ไว้ใจผมนะครับส่งมานะครับผมซ่อมเสร็จนะ ไม่มีการเรียกเงินก่อนซ่อมนะครับผมมันไม่กระจอกแบบนั้นแน่นอนนะครับ เพราะร้านผมมีอะไรทดสอบเปลี่ยนลองให้ลูกค้าเลย ขอแค่พี่ให้เวลาผมนะครับผมผมจะซ่อมดูแลพี่นะครับผมเอาจนแบบว่าไปลองให้พี่เลยก็ได้นะครับ ก็มีผ่านมาแล้วหลายเคสนะครับ เอาไปทำคลิปเอาไปลองใช้จริงเลย ผ่านค่อยส่งของนะครับค่อยคิดเงินนะครับผมมีค่าใช้จ่ายก็คิดเงินไม่มีก็ไม่ต้องคิดนะครับผมแล้วก็ส่งของกลับไปให้พี่แค่นั้นเองครับ การดูแลของเราเป็นแบบนี้เลยนะครับผมสไตล์เพื่อนเลยคุยกันง่าย ๆนะครับผมไม่ต้องแบบลีลาดึงเฉงกันเยอะนะครับผมปวดหัวอ่าและวันนี้นะครับผมผมตรวจเช็คเครื่องให้พี่นะครับผมอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวจะรีบจัดส่งให้พี่ชายเลยนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่อง สิบห้า แรงม้า สอง จังหวะราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับมีสินค้าพร้อมจัดส่งเลยนะครับผมอ่าเบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ หก หก หนึ่ง สี่ เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับผมเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับผมสามารถทักแชทมานะครับต้องการเครื่องรุ่นไหนนะครับผมก่อกับเรือตัวไหนนะครับให้คำปรึกษาได้นะครับขอคุยเรื่องเรืออย่างเดียวนะครับคุยได้ทั้งวันครับผมไม่นอกเรื่องนี่คุยได้ทั้งวันนะมาเดี๋ยวมาดูเครื่องใกล้ๆกันครับผม ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สิบห้า แรงม้า สอง จังหวะนะครับผมแบรนด์ Thai Marine นะครับผมอุปกรณ์ของแถมนะครับผมของแถมนี่จะมียางใบพัดปั๊มน้ำด้วยนะครับพี่ไปถึงก็แกะยางใบพัดปั๊มน้ำถ่ายรูปเก็บไว้นะครับถ้าได้เปลี่ยนได้ซื้อครั้งต่อไปก็จะได้เอารูปให้ร้านเขาดูได้เลยนะครับจะได้ง่ายนะครับถังน้ำมัน ยี่สิบสี่ ลิตรนะครับผมสายน้ำมันนะครับผมอ่า auto lube นะครับให้ใช้ของเรืออ่าโดยเฉพาะเลยนะครับผมช่วง run-in อัตราก็จะเป็น สามสิบ ต่อหนึ่งนะครับผมเบนซิน สามสิบ ลิตรต่อ auto lube หนึ่งลิตรนะครับไม่เหลือก็หารทอนลงไปนะครับผม นี่นะครับเครื่องของเรานะครับสีสันสวยงามคุณภาพดีมากเลยนะครับผมนี่แบรนด์ Thai Marine นะครับผมตอนนี้ดังไม่ดังไม่รู้นะครับผมอ่าขายเอาสนุกขายเอามันอย่างเดียวครับอ่ายอดขายเท่าไหร่ยังไม่ได้เช็คเลยครับผมอ่า เครื่องไม่เปราะเครื่องไม่เสียง่ายก็โอเคแล้วครับสำหรับผมนะที่ทำมาเพราะเราอยากทำมาสำหรับมือใหม่นะครับผมไม่ต้องไปเสี่ยงไม่ต้องไปลุ้นนะครับผมใช้เครื่องมือหนึ่งมีรับประกันให้หนึ่งปีนะครับถึงจะเป็นเครื่องจีนนะเพื่อนๆนะถ้าเราดูแลรักษาถ้าเราดูแลรักษาถูกต้องนะครับเข้าใจการทำงานของมันนะครับเครื่องยนต์ก็คือเครื่องยนต์ครับเพื่อนๆโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Thai Marine ด้วยนะครับผมไปแล้ว
闇雲に探してた世界幻。